หน้าเราก็ฉีดฟิลเลอร์อยู่ดีๆวันดีคืนดีมันอักเสบก็เป็นหนองเต็มหน้า จมูกจากดีๆนะคะไม่ได้จมูกไม่ได้ทะลุก็คงจะมีสิ่งแปลกปลอมนะมันก็เลยอักเสบไปที่จมูกมันมีหนองตุ่มๆขึ้นมา ชื่อเล่นชื่อ คุณอ๋อยค่ะก็มีปัญหาก็คือว่าเดิมๆก็เสริมจมูกมาก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรเสริมมาเกือบยี่สิบปี และทีนี้หน้า เราก็ฉีดฟิลเลอร์ในความรู้สึกของเราคือฟิลเลอร์นะคะคือฟิลเลอร์ไปฉีดคลินิกก็ฉีดมาก็มันมันก็ไม่ได้มีผลเอฟเฟกต์อะไรกับหน้าเรา
อืม
ก็ผ่านมาฉีดมาก็น่าจะเกือบสิบปี
ค่ะ
อยู่ดีๆวันดีคืนดีมันอักเสบ
อืม
อักเสบเลยค่ะอักเสบก็เป็นหนอง เต็มหน้าเต็มเลยค่ะนี่ตรงนี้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 หนองไหล พออักเสบปั๊บเนี่ยเราก็ต้องใช้เข็มฉีดยา
อืม อืม
เจาะเข้าไปแล้วก็ใช้สลิงดึงออกมาเพื่อที่จะเอาหนองออกค่ะ
อันอันนี้พี่ทำเองเลยเหรอ
ทำเองแล้วค่ะเพราะว่าตอนแรกให้หมอทำแล้วเรามันมันออกทุกวัน มันออกทุกวันเราก็เลยต้องจิ้มเองดึงเองดึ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 งออกมาตลอดค่ะดึงออกมาก็จะเป็น
อืม
ไม่รู้ฟิลเลอร์ด้วยหนองด้วยหรือเลือดด้วยไม่รู้นะคะก็ออกทุกวันอักเสบแล้วก็กินใช้เวลาเป็นปีพอหลังจากอักเสบมาได้หกเจ็ดเดือนมันก็ลามมาที่จมูก
อืม
จมูกจากดีๆนะคะไม่ได้จมูกไม่ได้ทะลุไม่ได้ทะลุค่ะก็คือก็คงจะมีสิ่งแปลกปลอมนะมันก็เลยอักเสบไปที่จมูกพอจมูกปั๊บที่มันเป็นรอยตรงนี้ค่ะที่เราจะมีปัญหาตอนนี้ก็คือรอยตรงนี้เกิดจากมันมีหนองตุ่มๆขึ้นมา หนองขึ้นด้านข้างตรงนี้นะคะบวมตรงปลายบวมคราวนี้เราก็มือซนแล้วก็ไปดึงปลาย ก็ดึงเพื่อให้หนองมันไหลเราคิดว่าพอมันไหลเสร็จ เราคิดว่าผิวเราดีคิดว่าเดี๋ยวมันก็กลับไปอย่างเดิมแล้วมันก็สะสมก็เป็นหนองอีกแล้วก็ดึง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 ไปประมาณสักเดือนหนึ่ง
ค่ะ
พอดึงปั๊บเราก็มีความรู้สึกว่าไม่ได้แล้วเรารู้สึกว่าเราปวดหน้าอักเสบมันมันปวดมันปวดมันเริ่มปวดอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยไปหาคุณหมออีกที่หนึ่งหมอศัลยกรรมนะคะไปเอาจมูกออก
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ อ่าคุณหมอก็เอาจมูกออกทางนี้ให้ ก็ดึงออกทางนี้ให้พอดึงออกปั๊บกลายเป็นว่าตรงนี้บุ๋ม
อืม
เอาจมูกออกปัญหาคือเบาเลยค่ะการอักเสบลดลงปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บลดเลย
อืม
ค่ะอักเสบทั้งหน้านะคะลดลงแต่ใช้เวลาอีกจากอักเสบหนึ่งปีเอาจมูกออกอีกเป็นปี กว่าหนองจะหมดทั้งหมดทั้งหน้าผากนี่ค่ะที่นูนๆตรงนี้ค่ะทั้งตรงนี้นะคะตรงนี้ตรงนี้
อืม
ตรงใต้ตาตรงนี้ตรงนี้จะเยอะหน่อยคือตรงนี้ที่เห็นเป็นร่องหลุมนะคะก็ใช้ใช้เข็มเกิดจากเข็มพอเราเจาะหลังจากนั้นหนึ่งปีสองปีผ่านไปเราก็ทิ้งหน้าเริ่มเริ่มแห้งหน้าก็เริ่มเป็นหลุมเป็นเป็นคลื่นคลื่นเกิดจากที่เราเอาคอลลาเจนของเราเดิมๆออกด้วยผิวเราคอลลาเจนผิวเราอะเอาออกไปด้วย
ค่ะ
ค่ะ เสร็จแล้วจมูกก็เป็นรูอย่างนี้แหละ ก็หลังนั้นเป็นรูแต่รู้สึกหน้าเราเบาโอเคหายภายในในสองปีนั้น
ค่ะ
ก็การอักเสบก็หาย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์
ใช้เวลารักษาสองปีเลยเนาะ
สองปีก่อนค่ะ เข้าปีที่สาม เลยมันยังไม่มันยังมันยังไม่นิ่งก็คือว่าเวลาอดนอน การอักเสบก็จะขึ้นมาหน่อยในบางจุด
อื
เราก็โอเคไม่ได้
ม
เราก็ยังจะทำอะไรกับมันไม่ได้
ค่ะ
ก็ปล่อยให้หน้าแห้งอีกหนึ่งปีเป็นสามปี รอให้แบบสนิทเลยค่ะ รอให้สนิท มันจะมีอักเสบหน่อยๆก็แล้วก็จิ้ม จิ้มแล้วก็เอาหนองออกเองนะคะ เอาออกเอง
คือ พี่ก็ทำเองจนจนคล่องเลยเนาะ
ทำเองค่ะ คล่องค่ะ คล่องคล่อง เพราะว่ามันบ่อย ก็ออกออกก็ไม่ได้กลัวอะไรก็นะคะ จนกระทั่งเอาเป็นว่าเข้าปีที่สามแห้งสนิท อดนอนเท่าไหร่ก็ไม่เป็นไม่อะไรละ
ค่ะ อืม
แห้งสนิทพอแห้งสนิทปั๊บคราวนี้หลังจากนั้นร่างกายก็สร้างผังผืด
อืม
ถูกไหมคะ
ค่ะ
จากคีลอยด์จากเข็มจากอะไรที่เราหรือว่าอาการอักเสบ
โอเค
มันก็สร้างผังผืด
อืม
อันนี้เราไม่รู้ตัวไอ้ผังผืดนะคะ ก็โอเค เสร็จแล้วจมูกสิ มันไม่สวย เราอยากจะเสริมจมูก อยากเสริมแต่ปัญหาคือตรงนี้จะทำยาก
ค่ะ
นะคะก็ไปเข้าไปเช็คหมอหลาย ๆ ที่ก็มาเจอคุณคุณหมอชลธิศธีรพรที่ขึ้นรีวิว
ค่ะ อ๋อ โอเค
โอ้โห แต่ละเคสมาค่ะ
ค่ะ ก็คือสรุปง่ายๆคือพี่ทำจมูกแล้วก็
ก็ฉีดฟิลเลอร์นะเข้าใจของเราคือฟิลเลอร์นะคะค่ะ
ฉีดฟิลเลอร์ซึ่ง อ่าหรืออาจจะเป็นซิลิโคนเหลวหรือเปล่าก็ไม่รู้สมัยนั้นเนาะ
เราไม่ทราบเราไม่ทราบแต่มันฉีดมานาน
อ่ายี่สิบปีที่แล้ว
เมื่อจมูกทำมา ยี่สิบ ปีไม่เป็นไร
อ่า
สวย
อืม
หน้านี่แค่ สิบ ปี ก็ตอนฉีดมันไม่ได้ไม่ได้เกิดการแพ้อะไรนะคะแต่วันดีคืนดีมันมาแพ้อักเสบปัญหามันเกิดขึ้นของมัน
อืม ค่ะ มันมีปัญหา อ่าโอเคก็คือ
เอง ค่ะ
แล้วก็ทำให้เราต้องรักษาต่ออีกสองสามปีเลย
ต้องรักษา สองสามปีสามปีเต็มเต็ม
โอเคแล้วจนพี่รู้สึกว่าโอ๊ยอ่ะมันหายแล้วแต่เราอยากจะแก้ไข
ค่ะ แก้ไขแล้วตอนนี้แก้ไข แก้ไขก็
ก็
หน้าก็ก็พอหน้าสนิทก็จะมีไปฉีดฟิลเลอร์บ้างนะคะ ฉีดเพื่อเต็มเพราะตอนนั้นหน้ามันเป็นคลื่น ก็จำเป็นก็ต้องเติมบ้าง เติมเติมเติมเพื่อให้หน้ามันเต็ม ก็ไม่มีผลอะไรตอนนี้
ค่ะแล้วพี่ก็เข้ามาที่ธีรพรอ่ะ
ธีรพรพอมั่นใจคุณหมอ
มาเจอ อืมมาเจอคุณหมอชลธิศวันแรกอ่าคุณหมอว่าไงบ้างคะ
ค่ะ ชลธิศ วันแรก คุณหมอไม่พูดอะไรเลยค่ะ
เหรอ
เป็นเรื่องเล็กๆจิ๊บๆของคุณหมอ เรื่องจริงคุณหมอไม่พูดอะไรเลย
อ๋อไม่มีอะไรเลย
ก็คือเห็น ก็ไม่ถามอะไรพอเห็นก็คือแบบหน้าเราค่อนข้างจะโอเคมาแล้วมั้งคะไม่ได้เฟ้อเฟ้ออะไรมาเนี่ยค่ะคุณหมอเห็นแล้วว่าอ๋อจมูกเป็นรูแล้วแล้วก็ต้องเสริมแต่คุณหมอบอกว่าให้ฉีดสลายพังผืด
อ๋อ
ให้มันแต่ตอนตอนที่มาหน้าตึงเลยนะคะตาลึกตาแข็ง
อืม อืม
เราก็แปลกใจทำไมยิ่งนานตาเรายิ่งแข็งแข็ง
คือพี่มาเจอเอ่ออาจารย์ชลธิศแค่วันเดียวมาครั้งเดียว
วันเดียว นี่นี่ครบหนึ่งเดือนคือหมอนัดมาอีกทีหนึ่งค่ะแต่ที่ได้ผลก็คือพอฉีดสลายปั๊บมัน
ก็คือนัดมาวันนี้เนาะ
happy มากค่ะ หน้าจากที่มันตึงทั้งตาทั้งหน้าทั้งหมด
อืม
เพราะคุณหมอบอกแล้วว่าเราสลายที่จมูกก็จริง
ค่ะ
แต่เราฉีดเข้ากล้ามเนื้อใช่ไหมคะอันนี้ส่งตรงอื่นได้หมด
ได้หมด
มันก็กลายเป็นว่าจมูกก็ก็เบาก็นิ่ม
นิ่มลง
หน้าก็คล้อยหมายถึงไม่ใช่คล้อยมันนิ่ม ความนิ่มความ
อืม
soft หน้าเราก็จะ soft ลง
ค่ะ
soft ลงเยอะค่ะเยอะจนแบบตื่นเต้นว่าได้ฝันเป็นจริงยังไงก็คงได้ได้เสริมไวได้ไวเพราะคุณหมอบอกแล้วว่าสักไม่น่าจะเกินสามครั้งถ้าร่างกายตอบสนองดีก็ ทำเลย
ค่ะเดี๋ยวสุดท้ายให้ให้พี่ฝากอะไรกับคนที่เข้ามาดูเราเนี่ยผู้หญิงที่เราอยากจะแก้ไขใบหน้า อ่า
ต้องเลือกคลินิกดีๆต้องต้องต้อง ต้อง นี่ขนาดว่าก็เลือกที่คลินิกมาแล้วนะคะมันก็มีผล เราก็มีผลแต่ยิ่งถ้าไม่ผ่านคลินิกดีๆนี่ยิ่งยิ่งไปกันใหญ่เลยก็ต้องระมัดระวังแล้วถ้าจะมาแก้ไข ให้เลือกดีๆนี่มั่นใจมากค่ะมั่นใจตั้งแต่ดูรีวิวคุณหมอมาปีหนึ่ง
อืม
เราเห็นเคสหนักๆแล้วคุณหมอชิลมาก
ค่ะ
แล้วพอตัวเองมาเจอคุณหมอวันแรกเมื่อเดือนที่แล้ว พอมาเจอคุณหมอแบบไม่พูดอะไรเลย
ค่ะ
ก็ก็เป็นเรื่องคงไม่ใช่เรื่องใหญ่ของคุณหมออะค่ะคุณหมอเห็นปั๊บก็โอเค ไม่ได้ถามอะไรมากรู้ละปัญหาอะไรไม่ได้มาถามอะไรเรามากนะคะก็เห็นแล้วว่าเราเกิดบอกว่าเรามีหนองค่ะอักเสบคุณหมอก็บอกสลายพังผืด แล้วเดี๋ยวก็เสริมเอาจมูกก่อนแล้วค่อยดึงหน้า ก็ทำจมูกก่อน ค่ะมั่นใจค่ะมั่นใจคุณหมอชลธิศมั่นใจมากๆค่ะมั่นใจมั่นใจมากวันนี้คือจะมาฉีดสลายพังผืดครั้งที่สอง คงประมาณต้นปีมั้งคะคงคงคงได้เสริมจมูกค่ะก็ก็จะต้องทำตรงนี้ด้วยตรงที่ปิดตรงนี้ ก็เห็นหลายๆรายเคสที่ผ่านมาคุณหมอก็ทำได้ที่จมูกทะลุนะคะ
โอเคขอบคุณมากเลยค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ